อ่ารอให้เขาอุ่นๆแล้วก็มาเหยาะเชื้อด้วยกันนะคะ ทีนี้สมมุติว่า เกษตร เอาเอามาถุงนึงก็ได้เนาะ
การทำเชื้อราไตรโคโรมา การหุงข้าวคือไม่หุงข้าวให้สุกนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
คลุกข้าว
เอามา
จากนั้นตักข้าวใส่ถุง
เอาไปเทใส่โคนต้นมะพร้าวได้นะคะ
สี่ถุงให้ได้ปริมาณหนึ่งกิโล ผสมเชื้อเสร็จแล้วผสมน้ำได้สองร้อยลิตร ใส่ปากถุงไว้
ประมาณสองร้อยห้าสิบกรัมนะคะถุงหนึ่งถ้าใครมีตาชั่งก็ชั่งได้เลย แต่พอดีเราไม่มีไม่ได้เอามา
ถุงหนึ่งก็สองร้อยห้าสิบกรัม
ก็กะได้
ก็สี่ถุงก็หนึ่งกิโลพอดีนะคะ
กะประมาณได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราเราจะวางอย่างนี้เนาะให้ อ่าเขาเย็นก่อนนะคะ
เวลาตักกล้องต้องอ้าปากถุงเยอะนะคะไม่ต้องเอามืออีกข้างไปล้วงเนาะ
แอลกอฮอล์ กันสารปนเปื้อนเข้าไปในถุง
แล้วเดี๋ยวมันจะเปื้อน เพราะว่าในอากาศมันก็มีฝุ่นมีเชื้อโรคอะไรอยู่
ห้ามคุยกันนะคะ อันนี้อันนี้สมมุติว่าเกษตรเหยาะเชื้อแล้วเนาะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเชื้อมานะคะ อันนี้เย็นแล้วอุ่นแล้วเหยาะเชื้อแล้วนะคะ แล้วก็เราก็จะมัดถุงนะคะ เมื่อก่อนก็จะแนะนำเกษตรกรว่าให้มัดถุงโป่งๆนะคะ เกษตรกรก็จะมีวิธีการมัดโป่งๆโดยเป่า เป่าลมนะคะ แต่จริงๆไม่ไม่ไม่ต้องเนาะอ่าเราก็จะใช้แบบนี้นะคะ แล้วก็พับปากถุง สักสองสองพับน้อยๆนะคะ บางคนพับลงไปถึงกลางถุงเนาะ อันนี้ ถามว่าทำไมต้องพับนิดเดียวนะคะ ก็จะได้มีพื้นที่แบบนี้เยอะๆเนาะ ถ้าเราไปพับเยอะ มันก็จะเหลือพื้นที่น้อยนะคะ อันนี้อันนี้สมมุติก่อนเนาะว่าเราใส่เชื้อแล้วนะคะ เดี๋ยวเชื้อกำลังเดินทางเนาะ นะคะ ใส่แล้วปุ๊บก็เขย่านะคะ เขย่าให้หัวเชื้อเนี่ยมันเข้ากับข้าว ข้าวที่เราตักใส่ถุงเนี่ยเขา จะเป็นอาหารของเชื้อรานะคะ อันนี้อันนี้เขย่านะคะ สมมุติว่ามันเข้ากันแล้วเนาะเราก็ เจาะรูนะคะ เจาะรูเมื่อก่อนขยายหัวเชื้อมาเป็นเชื้อพร้อมใช้เนี่ยทำยากมากนะคะ ทำเสร็จแล้ว มันไม่เป็น มันไม่เขียว กลับไปบ้านมันเหมือน เหมือนข้าวหมากบ้านเราไหมคะ มันเละ มันเหม็นเปรี้ยว อ่ะ แสดงว่ามันปนเปื้อน เอาทิ้งได้เลยเนาะ ทีนี้ไอ้จำนวนรูเนี่ยก็มีผล เอาเลขสวยๆเนาะเลขเก้าเนาะ อ่าสมมติหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า วิธีเจาะรูนะคะ ให้เราให้เราเจาะใกล้ๆปากถุงข้างบน อ่าทำไมต้องเจาะข้างบนนะคะ เนื่องจากว่าเวลาที่เราเอาไปใช้เนาะ เราจะเติมน้ำลงไปในถุง อ่าถ้าเราไปเจาะข้างล่างน้ำน้ำมันก็จะรั่วออกแค่นั้นเลยนะคะ ทีนี้ถามว่าเก้ารูเนี่ยมันพอไหม เอามือเราบีบอย่างนี้ แบบนี้คือไม่พอ ไม่พออ่าเราเราต้องเจาะเพิ่มนะคะ เจาะเพิ่มก่อนเนาะ เจาะเพิ่มแล้วก็ข้างหลังเห็นหนูไหมคะ วางวางลงแบบนี้เนาะแล้วก็เอามือแบบนี้ ถ้าอากาศหายไปเลยเนี่ย แสดงว่าจำนวนรูที่เราเจาะมันพอดีนะคะ เวลาเราดึงมันก็จะกลับคืนมาเหมือนเดิมเนาะ ทีนี้เวลาที่เราเอาไปวางที่บ้านนะคะ เราจะวางเจ็ดวันเนาะสามวันแรกเนี่ย เชื้อรามันจะเกาะตัวกันเป็นเป็นแพแข็งๆเลย เชื้อราหน้าตายังไง นึกถึงอ่านึกถึงข้าวโพด ข้าวโพดที่เรากินเสร็จแล้ว แล้วเราก็โยนไปข้างบ้าน มันก็จะมีเชื้อราไปขึ้นสีส้ม อ่า อันนั้นเป็นเชื้อราที่ที่ไม่ใช่ตัวดีเนาะเชื้อราเกิดโรค
ใช่ใช่เกิดโรค
โอเค สามวันเนี่ยเขาจะเจาะกันเกาะกันเป็นก้อนแข็งๆ สีขาวนะคะ เราก็จับเขาตั้งปุ๊บแล้วก็เขย่าเขย่าหนึ่งรอบนะคะ ให้ไอ้แข็งๆที่ว่าเนี่ยมันมันเข้ากันดีนะคะ แล้วก็เอาไปวางต่ออีกสามวัน มันเป็นกี่วันคะหกวันเนาะ เมื่อกี้น้องบอกเจ็ดวันเนาะ แถมวันหนึ่งเนาะ อ่ะ ทีนี้รอบสองที่เราไปวางเนี่ย มันจะขึ้นเป็นเชื้อราสีเขียว เขียว อันอันนี้เขียวขี้ม้า ใกล้ๆอาจจะเห็นเนาะ อันนี้อันนี้เขียวขี้ม้า อันนี้เมตาเลเซียมเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวไตรโคเดอร์มาเนี่ยจะเป็นเขียว เขียวเหมือนน้ำน้ำน้ำใบบัวบกหนึ่งเป้ เป้หนึ่งยี่สิบลิตรนะคะ
หนึ่งถุงละลายน้ำได้หนึ่งเป้เป้หนึ่งยี่สิบลิตร
ง่ายง่ายกว่าเนาะ อ่ะแต่ว่าถ้าเรามีปริมาณอ่าพื้นที่เยอะสี่ถุงก็ใช้ได้สองร้อยลิตร
สองร้อยลิตร
นะคะ
สี่ถุงสองร้อยลิตร หนึ่งกิโลต่อน้ำสองร้อยลิตร
เอาไปฉีดป้องกันกำจัดเชื้อราที่เป็นสาเหตุของเอ่อโรคไหม้ โรคไหม้เราเนี่ยจะมีระยะระยะต้นกล้าเนาะใช่ไหมคะ ใช่ แล้วก็มีระยะคอรวง โรคไหม้จะเป็นสองระยะถ้าเกิดจากเชื้อรา อันนี้ถ้ามันครบเจ็ดวันปุ๊บนะคะ เรายังไม่ใช้ เราสามารถเอาใส่ใส่ถุงก่อนเนาะ ใส่ถุงแล้วก็มัด แล้วก็เขียน เอาปากกาเขียนไว้ข้างถุงหน่อยหนึ่งว่ากินไม่ได้เนาะ อ่ะ ใส่ตู้เย็นได้ ใส่ตู้เย็นอยู่ในในครัวบ้านเราได้นะคะ ก็จะอยู่ต่อไปได้อีกหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนถ้าเราไม่ใช้เนาะไอ้ที่มันอยู่ในตู้เนี่ยมันก็จะเป็นกลิ่นเริ่มเปรี้ยวๆนะคะ ก็ควรใช้ให้หมดในหนึ่งเดือนนะคะ
ไม่ใช่ของน้องเอง
อันนี้ก็จะเป็นการป้องกันเน้นเน้นป้องกันมากกว่า แก้ไข ถ้าเป็นเหมือนในรูปน่าจะต้องใช้ยา